สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาการคำนวณ โดยคุณครูดนัยอ้อมกอกุล โรงเรียนบ้านอ้อมกอประชาสามัคคีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ซึ่งวันนี้เรายังอยู่กันในบทที่หนึ่งในชั่วโมงที่สองกันนะครับ เรื่องการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ หนึ่ง อธิบายความหมายการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาได้ถูกต้อง สอง อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ สาม อธิบายกระบวนการการทำงานในการแก้ไขปัญหาได้ สี่ เขียนวิธีแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะได้ถูกต้อง เรามาทำความรู้จักกับคำว่าอัลกอริทึมกันนะครับ อัลกอริทึมหมายถึงกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถเข้าใจได้ มีลำดับหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน เมื่อนำเข้าอะไรแล้วจะต้องได้ผลลัพธ์เช่นไร
ซึ่งวันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนได้ลองแก้ไขปัญหากันนะครับ กับเกมนี้ชื่อว่าปัญหาเกมลูกเต๋าเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกติกาพร้อมๆกันเลยครับ
ปัญหาเกมลูกเต๋ากำหนดให้ลูกเต๋ามีสีหน้าดังรูปนะครับ ประกอบไปด้วย สอง สาม และ สี่ ให้นักเรียนเรียงลูกเต๋าลงในช่องว่าง โดยใส่หน้าลูกเต๋าทั้งสี่หน้าที่กำหนดให้ในช่องว่างโดยไม่ซ้ำกัน ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และในตารางย่อยนะครับ คุณครูมีเวลาให้พวกเราวิเคราะห์แก้ปัญหาเกมลูกเต๋าเป็นเวลา ห้า นาทีลองใช้การวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในสถานการณ์นี้ให้ถูกต้อง โดยพิจารณาจากเงื่อนไขที่กำหนดให้คือห้ามซ้ำกันในแต่ละช่องทั้งแนวนอนและแนวตั้ง พร้อมแล้ว เริ่มจับเวลา ห้า นาที หลังจาก ห้า นาทีเรามาเฉลยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทำกันได้ไหมเอ่ย เรามาพิจารณาและเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะเริ่มการเฉลยในแถวแนวตั้งแถวที่หนึ่งและแถวแนวนอนแถวที่สี่คือจุดนี้นะครับ คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดนี้ตอบอะไรเอ่ย ถูกต้องครับ เราต้องตอบลูกเต๋าที่มีจำนวนสอง พิจารณาจากหลักนี้จะเห็นได้ว่าหลักนี้ขาดลูกเต๋าจำนวนที่มีหน้าลูกเต๋าจำนวนสอง ซึ่งหากเติมจำนวนสองจะทำให้แถวที่สี่สมบูรณ์ ต่อมาเรามาดูจุดที่สองกันครับ จุดที่สองคือแถวแนวตั้งที่สองและแถวแนวนอนที่สอง จุดที่สองเราตอบอะไรกันบ้างครับ ถูกต้องครับ แนวนอน แนวตั้งของแถวที่สองนั้นเราตอบลูกเต๋าที่มีจำนวนสองเช่นกัน หลักนี้นะครับพิจารณาแล้วจะเห็นได้ว่า หลักที่สองขาดลูกเต๋าจำนวนสองดังนั้นจะต้องเติมลูกเต๋าจำนวนสองลงไปในช่องว่างและทำให้ตารางย่อยช่องบนซ้ายสมบูรณ์เช่นกันครับ ต่อไปครับเรามาเฉลยในแถวที่สามแนวตั้ง และแถวที่หนึ่งแนวนอน จะเห็นว่าหลักที่สามขาดอะไรเอ่ย ตอบอะไรกันครับ แน่นอนแถวนี้ก็ต้องตอบลูกเต๋าที่มีจำนวนสองเช่นกัน พิจารณาจากหลักที่สามนะครับจะเห็นได้ว่า หลักที่สามขาดลูกเต๋าจำนวนสองซึ่งหากเติมจำนวนสองจะทำให้แถวที่หนึ่งสมบูรณ์เช่นกัน และมาดูพิจารณาหลักที่สี่กันนะครับ หลักที่สี่ตอบอะไรกันบ้างเอ่ย ดูจุดที่สี่ก่อนนะครับ จุดที่สี่คือแถวแนวตั้งที่สี่กับแถวแนวนอนที่สอง เราจะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้ขาดหลักที่ถูกต้องครับหลักที่สี่เนื่องจากหลักนี้จะต้องเติมจำนวนสองจำนวน อีกจำนวนหนึ่งที่เราต้องเติมเข้าไปให้ครบและไม่ซ้ำกันนั่นคือจำนวนสองแสดงว่าจุดนี้จะต้องตอบสี่และสอง สี่จะอยู่จุดที่แถวแนวตั้งที่สี่และแถวแนวนอนที่สองจำนวนสองจะอยู่แถวแนวตั้งที่หนึ่งและแถวแนวนอนที่สามพิจารณาแล้วจะทำให้ตารางนี้สมบูรณ์ ใครตอบถูกทุกข้อบ้างสุดยอดมากเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะครับ